สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้คำตอบเวลาปลดวิธีปลดหนี้ให้เร็ว ก่อนที่คุณจะปลดหนี้ คุณต้องยอมรับก่อนนะคะ ตั้งสติ เพราะบางคนเราอาจจะมีหนี้เพราะเหตุจำเป็นเหตุฉุกเฉิน เราไปสร้างหนี้ because เอาเงินนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวัน หรือบางทีก็ค่าโรงเรียนค่าเทอมลูก อย่าโทษตัวเอง อย่ารู้สึกแย่ แค่คุณตั้งสติ แล้วดูสิ ว่าคุณมีความสามารถในการใช้หนี้นั้นได้ไหม คุณทำได้โดยการเอากระดาษมาเขียน และดูว่าคุณมีรายรับเท่าไหร่ หรือถ้าคุณแต่งงานดูซิว่าคุณกับสามีหรือภรรยาของคุณมีรายรับเท่าไหร่ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอารายจ่ายเขียนลงกระดาษให้หมด ว่ามีรายจ่ายอะไรบ้าง ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่ารถค่าน้ำมัน ค่าเทอมลูก คุณต้องเขียนให้หมด แล้วคุณก็มานำรายจ่ายนั้นมาหักลบจากรายได้ที่คุณมี ถ้าคุณมีเหลือเงินเหลือก็แสดงว่าคุณยังพอใช้หนี้ได้ ถ้าคุณไม่มีคุณก็ต้องหารายได้เสริม หรือคุณต้องลดค่าใช้จ่าย ตัดอะไรที่มันฟุ่มเฟือยออกไป ถ้าคุณมีรถมีบ้าน คุณก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์หรือเอาไปจำนอง เอาไปจำนองที่หาที่ดอกเบี้ยต่ำกว่าที่คุณมีนะคะ ไม่ใช่ไปเอามาสูง แล้วเอาเงินที่ได้มาจากจำนองบ้านจำนองที่อะไรเนี่ยใช้หนี้ให้หมด ไม่ใช่เอาไปใช้ไปกินไปเที่ยวไปดื่ม ไปเที่ยวประเทศจีนไปเที่ยวเกาหลีไม่เอาค่ะ ใช้หนี้ก่อนค่ะ คุณต้องจัดประเภทหนี้ก่อนเลย 1 มีหนี้ในระบบหรือว่านอกระบบ 2 หนี้ของคุณน่ะระยะสั้นหรือระยะยาว 3 หนี้ของคุณดอกเบี้ยถูกหรือดอกเบี้ยแพง ถ้าคุณมีหนี้นอกระบบเขาตามจิกตามตื้อน็อกประตู โอ้ยตามล่าคุณ คุณต้องใช้หนี้อย่างแน่นอน 2 ถ้าคุณมีหนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยต่ำหรือจากผู้ใหญ่ใจดีจากครอบครัวคนรู้จัก ที่เขาพออารมณ์อร่วยไม่เร่งไม่รีบ เพราะว่าเขาอยากช่วยคุณเขาเห็นว่าคุณเขาสงสารคุณนะคุณก็ไปคุยกับเขา หรือไปรับจ้างเขาทำงานแลกกับเงินที่คุณเอาของเขามา ล้างถ้วยล้างจานล้างรถทำสวนครัว ทำอะไรก็ได้ตอบแทนเขา หรือถ้าคุณทำอะไรไม่เป็นเลย หรือไม่มีเวลา คุณก็บอกเขาไปตรงๆว่า ตอนนี้ฉันมีหนี้ท่วมหัว ขอผ่อนได้ไหม ถ้าเขาให้ผ่อน คุณก็ต้องผ่อนตามสัญญานะคะ ถ้าเลื่อนไป1เดือนจะใช้ 3 เดือนจะใช้ ถึงเวลาก็ต้องใช้คืน เพราะถ้าคุณไม่ใช้คืน เกิดคุณต้องการเงินเพิ่ม เขาก็จะไม่ให้คุณ เพราะคุณไม่มีสัจจะ ถ้าคุณมีทรัพย์สินมีบ้านอย่างที่ฉันพูดไป คุณอาจไปจำนองไปรีไฟแนนซ์ก็ได้ หารายได้เสริมอีกทีก็คือทำ OT ถ้าคุณทำงานบริษัทที่เขามี OT คุณทำได้ และเวลาหารายได้เสริม อย่าทำอย่างที่เห็นในข่าว ดูใน Facebook ลงทุน 500 ลงทุน 1,000 ได้ ลงทุนพันได้ 1,500 ลงทุน 500 ได้พัน ไม่มีอยู่จริงค่ะ เดี๋ยวก็ตกเป็นเหยื่ออย่างในข่าว จะเข้าภาษาสุภาษิตที่ว่าหนีเสือป่าจระเข้หรือผีซ้ำดำพลอย คุณก็รู้คุณต้องทำงานแล้วกว่าจะได้เงินนะมันยาก ไม่มีหรอกที่อะไรที่จะมาได้ง่ายๆ เข้าใจไหมคะ ถ้าคุณไม่มีบ้าน หรือไม่มีรถ คุณก็ต้องหาแหล่งดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าที่คุณมี ที่สามารถยืดหยุ่นประนีประนอม ที่เขาคิดดอกเบี้ยต่ำกว่า คุณก็ต้องลองดูธนาคาร หรือคนรู้จัก อันเนี้ยถ้าคุณเป็นคนดีไม่เกเรไม่ดื่มไม่เที่ยว ทุกคนเห็นว่าคุณเป็นคนดีก็จะมีคนอยากช่วยเหลือคุณ แต่ถ้าคุณดื่มกินเที่ยวเกเรไม่รักษาคำพูด ใครก็ไม่อยากช่วยคุณ อย่าลืมนะคะ มีหนี้ต้องใช้ ตั้งสติค่ะ ตั้งสติ ถ้าคุณมีหนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยแพง จ่ายเขาไปเหอะ จ่ายก่อนเลย มีหนี้นอกระบบที่ดอกต่ำๆ คนรู้จักก็คุยเขา ใช้หนี้เขา มีหนี้ต้องใช้ค่ะ ขอบคุณนะคะ และต่อไปเราก็จะคลิปหน้าฉันจะมาสอนการบริหารการเงินส่วนตัว โชคดีนะคะ